หมากเล่นก็มีแต่หมากเล่นอัน
ถ่ายแบบเรียวๆเลยเนาะ แหม
จับมันเดินเลยเนี่ย
ฝนกะตก
พี่น้องเอ้ยฝนตกพายุเข้า
บรรยากาศโคตรดีเลย <laughs> ฝนตกเนาะ
สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อสบายดีตอนเช้า สาวลอยกำลังเฮ็ดกินสิต้มยำไก่
กำลังทำกับข้าว
สบายดีเด้อ ได้ตากล้องพิเศษ โอ้
ได้ตากล้องพิเศษมื้อนี้
มื้อนี้
เฮ็ดกินอันสู่ครอบครัวอินดี้
แม่น สาวหลอยเพิ่นเฮ็ดกินสู่กินพี่น้อง
บ่าวน้อยเพิ่นเป็นคนจับกล้องให้
เดี๋ยวอาสามาถ่ายคลิปให้เพิ่นเนาะ จับกล้องให้เห็นเพิ่นนั่งเฮ็ดกินก็เลยว่าเอ้า
ฝนก็ตก
มาถ่ายให้
บรรยากาศดีเป็นพิเศษว่าปกติฝนบ่ตก
เออ
แม่นปกติฝนบ่ตกแต่ว่ามื้อวานนี้ตกบ่
ตอนอันบ่ หึมฮอด
น่ะ
ฮ้อน
ตอนหาบ่าวน้อยนี่แหละ
<laughs> ฝนตกต้อนรับเลย
มาด้วยบรรยากาศชุ่มเย็นเนาะ
แม่น
เฮ็ดดนตรีสิเฮ็ดเมนูอิหยังมื้อนี้
ต้มยำไก่
ผมมีคนเยอะ
ต้มยำไก่เนาะพี่น้อง นี่
ฝนก็ตกแต่เช้าเลยค่ะ
ฝนตกหนาวขนาด <laughs> บรรยากาศเทิงฝนเทิงลมเนาะ
เออ
ฝนทั้งลมตื่นมาฝนลมเหรอฝนตก
แม่น
แต่ว่านี่ฮ้อน
มันเปลี่ยนอากาศพายุเข้าเนาะ
อากาศ
พายุเข้าอากาศจะเปลี่ยนแปลง
แม่น
จักหน่อยร้อนจักหน่อยหนาวอยู่
ฮ้อนอยู่ดีๆว่า
หอม
นี่เอ้าได้ปิ้งไก่มาแต่ไสอันนี้
นาง
อ๋อปิ้งไก่มื้อวานนี้
จงไว้กินตอนเช้าอีนางแซ่บแฮง
<laughs>
สวัสดีจ้ะค่ะสวัสดี
อา
เอาอุ่นนะผู้ใหญ่
เอาอันนั้น
ปิ้งไก่นาปง <chuckles>
เอาเมือง
แซ่บแฮง
เหล่า
คง
บ่เจ้
ข่าวเมืองคง
นะ
นางอยากเหล้าขาวคุณนะ
กินไก่เมือง
กิน <chuckles>
โป่งเราเข้าเมืองคง
เอาผ่านแล้ว
ลืมซื้อเหล้าขาวมาฝากเนาะคือว่าแหละเพิ่นก็กินบ่ได้เนาะ
แม่
ลำวงสารวันนี่ก็โป่งเบิดเลย
ยังรักษาตัวอยู่
อยากซี
นี่ดิ เปิดกระดาษ
ผู้ชายเมืองคงมันสิเป็นจั่งใด
<laughs> บ่มีเดะผู้ชายเมืองคงอะ <chuckles> ทางนี้มีแต่ผู้ชายจำปาสักเดะ
อยากซีมก็ให้มันลูกหายดีก่อนเจ้
<laughs>
ใจเย็นๆรู้
อืมหนาวเดะ
ใส่ มันนี่เด้
ใช่
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หนาว ลมเย็นเนาะมื้อนี้ ว่าสิเดินทางขึ้น
ลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยผ่านสวน
อยู่จากคน
เปียกเปื่อยฝนตก
ตกกับโดนดอก
เอากระซ้ำมาเจ๊
เป็นน้ำเจ้าแล้วเอาผลเอาผ้ามา
เจ๊ค่ะ เอากระโตกหน่อยนะ
<laughs>
มา
บ่แม่นแล้ว
เอาอย่าง
<laughs> มามื้อเดียวก็ฝนตกโลดเนาะ
ตอน กระโตกหน่อยตอนหับอันบ่หน่อยบ่ฝนตก
ฝนก็ดิเป็นใจขนาด
นอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่
หลับ
รับบ่
แม่น โอ๊ย
ยันว่าเปลี่ยนหมองนอนเนาะแล้วนอนรับ
ยันเปลี่ยนผลนอนบ่รับ
เจ๊อำมาลาเพิ่นเตรียม
รับย้อนน้องปอดไปจักไปใส่มาคลกคลิกคลกคเล่ม
บ่อนอนไว้คักแน่
จน
<laughs>
ไปวันเกิดหมู่
แจ้ง
ไม่ได้แจ้งดอกเจ๊
บ่แจ้งนอนลูกตื่นลูกตื่นอยู่ใช้แล้วนอนบ่หลับ
เนี่ย
ก็หงน้ำ
ไปก็ไปแล้ว
มากัน ก็บอกแป๊บ
มันยังตื่นเดี๋ยว
ไปวันเกิดหมู่
นอนมันสิรับในแล้วขับรถ
บอมบ่ได้อันนั้นดอก มันบ่ได้สูบผิด วันเกิดหมู่ในบ้านนี่ล่ะ
อืม
ถ้ามันบ่ไหวอย่ามันขับไปเลย
ฝนตก
เฮ้ยเอาไปใส่ซองฟิตด้วย
ทาน้ำ
ตู้ฟิตด้วย
ไฟก็บ่แห้ง
ไอ้ยังน้องมันบอกไง
อิหยัง
โตคือกันนี่
น้องไก่บ่แม่นบ่ หรือหมู
ชื่อแม่นเลยค่ะ
หัวบ่คำชื่อ แบบชื่อหมู่บ้าน หอมแดง
นี่ออกมาแต่เดียวเลย
ถ่ายเลนส์บายลองเบิ่งเนาะมันจะกว้าง นี่
จะกินกบเยอะ
ฮะ
น่าจะปิ้งกบต่ำถั่วเนาะ
อ๋อ ไล่กบมาแต่ไสน่ะ
มันยังแข็งเลย
ซื้อเอาบ่
กบน่ะบ่เป็นตากินมีแต่อัน
อำลาเลยขา
เฮาตำใส่แจ่วข่าเด้
มันแข็งเลยอำลาเลยตัว เอาไว้นะลงมันฝนตกแล้ว
ก็แล้วหั้นว่าเลาสิลาบหมูนำบ่
แม่นสิลาบหมูนำ
นี่ก็พอกินแหละนะ
ลาบหมูสิพัดเข่าได้
ยังสิผัดข้าว
เจ้ากิน กินหยังได้เจ้าล่ะ เจ้าเฮ็ดหยังกินนะ
นางข้าวผัดน่ะกินได้
เออ ทำเจ้าแหละ
อ๋อ
ไก่ก็กินได้คันบ่ใส่หมกพริกก็สิกิน
เด้ปิ้งไก่หั้นแหละเนาะ ให้เลาเนาะ
แม่เพิ่นกินปิ้งไก่เพิ่นแหละเพิ่นแซ่บแฮง กินตอนเช้าอีก
<laughs>
ปิ้งไก่น้ำปรุง
เดี๋ยวคนดักไว้ตอนไหน
ดีแล้ว บ่ได้ซื้อมาจักสองตัวเนาะ <laughs>
ตัวดุนะ ตัวใหญ่
คุ้มค่า
เลาคลำแนวกินน่ะนะ กินเผ็ดกินเค็มบ่ได้ก็สิ ยากแหน่
คุ้มขนาด
นอน
นางอยาก
เจ้าคุมเลาบ่
แม่น
<laughs>
การตามใจนะถ้ามีกิน
ตามใจซ้ำสิกินไปเมื่อวานยังกินข้าวปุ้นใส่ ข้าวใส่ปลาแดกเนาะ
อืม
อยากเก็บ
มันเผ็ดพร้อม
น้ำมันอยู่จอดติด
แม่นๆ เลาละ คลำบ่อยากได้เลาเคยกิน ตอนนี้ เพิ่นสิลาบหมูเนาะ ลาบหมูนำ
ข่อยยังบ่ได้ซอยหอมค่ะ
ต้มยำไก่นำ ผักหอมบ่
เดี๋ยวขอซอยหอมก่อน
เอามาสิแกะใส่
เราสิลาบหมู ใส่ข้าวคั่ว
มันยังแข็งอยู่บ่
ก็บอกแค่นั้น
ใส่หมักเผ็ดผง
เดี๋ยวบอกให้ก่อน เออเจ้าจะพานแต่นะ
นัว
พอดีเบิด
โอ้แบ่งแน่ ไว้ใส่ข้าวผัดนี่เด้
เป็นหยัง
หมู
เออเราสิผัด
จะสิผัดข้าว
นี่ๆๆเอาออก ข้าง
อ้าว
แบ่งใส่ถ้วยบ่
ใส่นี่แหล้วเนาะเอามาดา
มันไฟบ่มีจะกดชีวิตยังไงไฟหน่อยเดียวนึง
ง่ายเนาะ
ไฟจะไหนก็ให้จะรอยเฮ็ดอันนั้น ต้มยำต้มยำ อันนี้
ผัดกะเพราหมู
ปิ้งไก่ใหญ่ได้สิซับคน
อ่ะพอ
สับปอกปอก
จักสิเค็มหรือสิอิหยัง
ปลาแดกเทิงอันนั้นเนาะ <laughs>
ใส่ปลาแดกอันนึงปลาแดกอันนี้บ่เค็มเลย
เพิ่นมักนัวเลิกเดือธรรมดา
แม่นบ่เค็ม บ่คือปลาแดก
บ่ได้เขากินจางนะ
บ้านเราเฮ็ดเอง
ติดจางว่า ติดจางก็จะเข้าติดน้ำเลยติดประกอบว่า
ยัง ส้มก็ยังบ่ได้ใส่
ใส่สุดนอนมานั่งเห็ดกิน
<laughs> ตอนเช้าก็แนวนี้แหละเขาจะใส่อยู่
เนาะ
คือจะนอนหลับอยู่
หนาว โอ้ยตุ้มผ้าห่มอุ่นเป็นอุ่น นอนหลับ
ตอนหัวแรงก็ฮ้อนสิแต่ห้า
ฮ้อนเนาะเลิกมาหนาว
เนื่องจากเขาจะรีบมาแต่เมือง
พอว่า ซาบบี้ฮ้อนบ่ลืมเปิดพัดลมเขามาเขาเปิดพัดลมให้ เขาเป็นหนาวลุกมาปิดบ่
<laughs>
คอยละมาแล้วเขาก็เปิดพัดลมให้คนก็
หนาวเลยเมื่อคืนนี้หั้น ฝนก็ตกประมาณจักโมงวะมื้อเช้านี้
แหละ ก่อนสิแจ้งประมาณ4 โมง
ประมาณ4 โมง เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ
อาหารเช้า ทางนั้นเพิ่น เฮ็ดเองเนาะ
ต้มอันนี้ข่อยก็
ผัดหมูเพิ่นว่า เจ๊อำมาลา
อันนี้
เพิ่นเคยเป็นเชฟมาก่อนเนาะ
อยู่ร้านไหนก็เจ๊งค่ะ
เพราะว่านางกินเค็ม
<laughs>
นางเอามาลาคาแขก
ระวังกินเค็มเหรอ <laughs> เลาเคยเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองนะ
นัวลึกเหมือนธรรมดาทำ
บ่ได้บอกแป๊บ
อะ แล้วแล้วบ่
สุกแล้ว
<laughs> สุกแล้วพี่น้อง
อืม ต้มยำไก่
ต้มยำ บ่เคยได้ยินเด้อนี่
บ่
ยำไก่
แม่น อยู่บ้านมีแต่ต้มแล้วก็ซั่ว
บ่ ถ้าชิมเด้อฝีมือข้อย
เพิ่นมักคนละสูตร
แต่ต้ม แม่น ต้มยำนี่บ่เคย
ฝีมือสลอย
มันบ่มีใบมะกรูดใส่
ใบมด
อ๋อ ต้มยำแล้วก็ลาบหมู ทางนี้พ่อเพิ่น
ลาบหมู
สิลาบนก
ลาบนก
ที่ลาบนก
อำมาลากับสิผัดข้าว
<laughs> เพิ่นไปเยื้องนกบ่เมื่อคืนนี้
เป็นยังนก
นกกะยางบ่ นกเจ้า
นกขาย่างนกเจ้านั่นแหละ
ลาบนก เนี่ย จัดจานมาอย่างดีพี่น้องนี่
ตักลาบหมู
สวยงามจริงๆ เอ้ย คันถ่ายอยู่ข้างนี้เห็นบ่ เออเห็นอยู่
แจ่งบ่
แม่น แจ้ง เสร็จแล้ว
ลาบหมูต้มยำไก่ ผัดข้าวแล้วคนก่อน อำมาลานางก็สิผัดข้าว
เราเตรียมอันข้าวผัดแล้วนี่ <laughs> เราเฮ็ดเองเลยเนาะ
นางเฮ็ดเองมื้อนี้
นี่เราเชฟอาหารให้บ่าวมีมาลา
ปกติสิเฮ็ด
เออ
ไปเฮ็ดให้เพิ่นมื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดกินเบิดเนาะครอบครัวเพิ่น
นางไปได้นางเฮ็ดเองมื้อนี้
เริ่มพลังมาปกติเลย
แล้วล่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วสบายดี
<laughs>